สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมมูเตลูนะครับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนทุกคนมาสักการะพญานาคมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดนะครับหรือว่าคำชะโนดสองของเรานั่นเองนะครับผมไปกันครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านในกันดีกว่าครับ ทางด้านหน้าพระอุโบสถกลางน้ำนี่นะครับก็จะมีพระสยามเทวาธิราชอยู่ด้านซ้ายนะครับผมอ่า อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนทางด้านขวานะครับก็จะเป็นนาคนาคมานพนาคราชนั่นเองนะครับผม สวยงามมากๆครับ และด้านหลังของผมนะครับนั่นก็คือพระประธานที่อยู่ในโบสถ์กลางน้ำวัดป่าคลองสิบเอ็ดนั่นเองนะครับเขาว่าวิหารแห่งนี้โบสถ์หลังนี้เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากเดี๋ยวเราทำการสักการะแล้วก็ขอพรจากพระประธานด้านหลังนี้กันก่อนดีกว่านะครับ นี่นะครับที่เขาเรียกที่นี่กันว่าเป็นคำชะโนดสองนะครับผมก็เพราะว่าเป็นเกาะอยู่กลางน้ำแบบนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นเกาะธรรมชาติแบบที่คำชะโนดนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สวยงามอีกที่หนึ่งเลยนะครับ ดูเก่าแก่ดูมีความโบราณมากๆ ก็ มาแล้วก็ร่มรื่นชื่นใจดีนะครับผม ก็จะเป็น รูปปั้นพญานาคพัน วนรอบโบสถ์ที่อยู่กลางน้ำเลยครับ ใบเสมาของ โบสถ์แห่งนี้นะครับเขาก็จะใช้เป็นหินแทน การเป็นปูนปั้นที่เป็นรูปเสมานะครับ ก็สวยงามดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม นี่จะใช้เป็นแบบนี้เลย โชคดีนะครับที่วันที่มานี่ก็ บรรยากาศค่อนข้างจะร่มรื่นนะครับ ไม่ร้อนนะครับผม และด้วยบรรยากาศของที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดนี้ด้วยนะครับทำให้เรายิ่งรู้สึกร่มรื่นขึ้นไปใหญ่เลยครับ ไปครบรอบแล้วเดี๋ยวเราไปดูตรงจุดอื่นกันบ้างดีกว่านะครับ ทางด้านบนฝั่งนะครับเขาก็มีจุดให้เราสักการะบูชาองค์พญานาคศักดิ์สิทธิ์นะครับผมไปครับผมเดี๋ยวเราไปสักการะบูชาองค์พญานาคกันด้วยดีกว่านะครับ บายสีตรงจุดที่ให้สักการะองค์พญานาคศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับ อลังการมากๆเลยนะครับ บายสีแต่ละอันนี่ก็ถูกสร้างขึ้นมาด้วยความตั้งใจด้วยฝีมือนะครับผม ตรงจุดที่ให้สักการะบูชาองค์พญานาคศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับเขาก็จะมีบทสวดให้เราด้วยนะครับผมเผื่อเพื่อนๆมาแล้วไม่รู้จะสวดอะไรก็จะมีบทสวดนี้นะครับเป็นบทนำให้กับเรา อันนี้นะครับเป็นคาถาสวดบูชาพญานาคนะครับผมจะมีอยู่ทั้งหมดสามคาถาด้วยกันถ้าเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านอยากสวดก็สามารถแคปหน้าจอนี้เอาไปไว้สวดบูชากันได้นะครับ ด้านนี้นะครับก็จะเป็นพระศิวลีที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดนะครับผมเพื่อนๆที่มาที่นี่แล้วก็อย่าลืมมาสักการะพระศิวลีกันด้วยนะครับ เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นเสมือนตัวแทนในเรื่องของความมั่งคั่งความมั่งมีความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับผมเขาบอกว่าผู้ที่บูชาพระศิวลีเนี่ยจะไม่มีวันอดอยากนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆทุกคนครับผมกับวัดป่าคลองสิบเอ็ดหรือว่าคำชะโนดสองของเรานะครับผมถ้าหากว่าเพื่อนๆมีโอกาสเนี่ยก็อย่าลืมมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสักการะพญานาคที่วัดนี้กันได้นะครับที่วัดนี้เนี่ยร่มเย็นร่มรื่นแล้วก็ดูเข้มขลังมากๆเลยนะครับผมก็อย่างที่ผมว่าไว้แล้วครับทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้โมมูเตลูช่องกูคูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อนฝากเพื่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย